สวัสดีค่ะ Sirara Tarot มาแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวแม่หมอจะถามพี่ไพ่ให้นะ อันนี้เปิดหน้าไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ เต็มโต๊ะเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะมาถามพี่ไพ่กัน ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นน่ะยังมีคุณอยู่ในใจไหมนะคะ เป็นสถานะที่เลิกลาตัดจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มีระยะห่างอย่างชัดเจน เปลี่ยนสถานะอย่างชัดเจนนะคะ และเดี๋ยวแม่หมอจะมาอัพพลังงานของคุณก่อนนะว่า อันนี้เป็นพลังงานของคุณเป็นความรู้สึกชีวิตของคุณไหม ถ้าเกิดว่าตรงคุณสามารถดูดวงไพ่กองนี้ได้นะคะ ไพ่กองนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของคุณนั่นเองค่ะ แต่ถ้าแม่หมอจับพลังงานตรงนี้แล้ว เรื่องราวชีวิตไม่ใช่ของคุณก็ข้ามไปก่อนนะคะ เลื่อนไปดูคลิปอื่นก่อนได้นะคะ เรามาดูชีวิตของคุณกันค่ะ Tower อ่า มีการเลิกลาตัดจบจริงนะ โอ้โห ห้าถ้วยค่ะ อ่ะ ต่อเลย Chariot นะคะ เอ้ย แม่หมอถึงกับถอนหายใจเลยนะคะ คนที่มาดูพลังงานนี้นะ จะต้องเป็นคนที่มีการเลิกรา ตัดจบความสัมพันธ์อย่างจริงจังนะคะ ไม่ใช่การแค่รักๆเลิกๆพ่อแม่แง่งอนไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เป็นการที่ว่าคุณตัดสินใจเลิกราไม่ไปต่อกับความรักความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ มีการเททิ้งนะคะ ซึ่งความรักความสัมพันธ์นี้แน่นอนค่ะ ไม่ใช่ว่าแค่ห่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นการที่ว่าคุณต้องเลิกจริงๆนะคะ และเลิกกันแบบมีระยะใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็มีการออกจากความสัมพันธ์นี้ต่างคนต่างมุ่งหน้าไปใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ ไม่ได้ข้องเกี่ยวอะไรกันอีกแล้วนะ ต้องไม่มีอะไรที่สัมพันธ์กันเลยนะคะ ถึงจะดูหัวข้อนี้ได้นะคะ มาค่ะ เรามาถามแม่หมอเปิดไพ่ให้แล้วถามพี่ไพ่ให้แล้วนะคะ เปิดมาให้ทั้งหมดเป็นสามบรรทัดนะคะ บรรทัดแรกจะเป็นเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเขานะคะ ว่าตอนนี้ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ และถัดมาบรรทัดนี้ก็คือว่าตอนนี้เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่นะคะ แล้วบรรทัดที่สามค่ะ ก็คือว่าเขาจะ take action อะไรไหม หลังจากที่เลิกลากับคุณไปนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะอธิบายขยายความให้ฟังนะคะ แถวแรกเลยค่ะ หลังจากที่เขาเลิกลากับคุณไปแล้วนะคะ ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง อืม มีไพ่ในลักษณะที่ว่าคุณกับเขาค่ะ ได้เลิกลาตัดจบกันไปแล้วแบบเจ็บๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าเจ็บนะ เจ็บหนัก ตัวเขาเองก็เจ็บปวดนะคะ ดูสิคะ ดาบเนี่ย โอ้โห ทิ่มแทงเข้าไปแบบตรงๆแบบเข้าเป้าเป๊ะ ก็เรียกที่เรียกได้ว่าเขาน่ะมีความเจ็บปวดนะคะ รู้สึกเสียใจด้วย แล้วก็รู้สึกว่า อื้อหื คือถ้าคุณคิดว่าเขาไม่เจ็บเนี่ยไม่จริงนะคะ เขาเจ็บปวดและทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ยังคงอยู่กับความเจ็บปวดนี้อยู่เลยนะคะ เพราะเขาก็มองว่าเวลาที่เขาอยู่กับคุณน่ะ เขามองว่าคุณเป็นคู่รักของเขานะคะ คุณเป็นคนรักของเขา เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ และเขาก็มีความรู้สึกที่แบบว่าดีรักคุณคิดถึงคุณมองคุณเป็นคนรักนะคะ เขาไม่ได้มองคุณว่าคุณเป็นเอ่อเพื่อนสนิทเขาหรือว่ามองว่าเป็นแบบ friend with benefit อะไรแบบนี้ เขาไม่ได้มองแบบนั้นนะคะ คือเขามองคุณเลยค่ะว่าคุณน่ะเป็นคู่รักของเขานะคะ ในระดับจิตใต้สำนึกของเขาเนี่ย เขารักคุณนะ แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าตัวเพราะตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีความลังเลแล้วก็โลเลไปมา คนคนนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่าในชีวิตนี้ของเขานะคะ อาจจะมีใครบางคนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ ซึ่งมันอาจจะเป็นสาเหตุหรือปัจจัยหนึ่งด้วยนะ ที่ทำให้คุณตัดสินใจตัดจบกับเขานะ เพราะเขาดูเป็นคนที่มีรักทางเลือกอยู่เหมือนกัน ก็คือว่าเขาอาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียวอยู่ในความสัมพันธ์นะ เขาอาจจะมีสองคนแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากไปต่อ คุณไม่อยากเป็นตัวเลือกของใคร คุณไม่อยากเป็นแค่เหมือนตัวสำรอง หรือว่าเขาจะไปเขาจะมาอะไรแบบเนี้ย คุณจะไม่ชอบแบบนั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่ามันก็ยัง ยังมีความลังเลแล้วก็ยังมีความเลือกไม่ได้อยู่นะ แล้วตัวเขาเองก็อยู่ในสภาวะที่เขาก็อยากที่จะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรให้ตัวเขาน่ะดีขึ้นนะคะ หลังจากที่เขาเลิกกับคุณไปแล้วเนี่ย เขามีทั้งความเจ็บปวดแล้วก็รู้ด้วยว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น คุณถึงได้เลิกแล้วกับเขานะ ถึงได้ความสัมพันธ์เนี้ยมันถึงได้จบไป แล้วเขาก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันเป็นไป เป็นคนที่ดีขึ้นให้มันมากกว่านี้ค่ะ คุณได้สอนบทเรียนหนึ่งให้กับเขาเช่นเดียวกันนะ และเขาก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังปรับสมดุลปรับอารมณ์ตัวเองอยู่นะคะ คนคนนี้ยังมีความเจ็บปวดแล้วก็ยังมีความไม่นิ่งอยู่ในเรื่องของความรู้สึกนะ ซึ่งภายนอกเนี่ยเขาอาจจะดูเหมือนว่าเขามีคนที่รักเขามีคนเข้าใจเขานะ แต่ลึกๆภายในใจของเขานะคะ เขายังมีความปั่นป่วนทางอารมณ์อยู่ แล้วก็ยังต้องคอยที่จะประคับประคองใจตัวเองให้มันไม่ฟุ้งซ่านไปมากกว่านี้นะ มา แล้วเรามาดูแถวที่สองกันค่ะ แถวที่สองก็คือว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับคุณนะ อืม แม่หมอมองว่าจากไอ้ความรู้สึกของเขาเนี่ย มันเป็นเหมือนกับว่าเขาเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจที่จะถอยห่างจากคุณเลิกกับคุณเองนะคะ เพราะว่ามีเรื่องอะไรที่มัน ไม่เข้าใจกัน แล้วก็คิดกันไปคนละทิศคนละทาง ความเข้าใจทัศนคติมุมมองความเชื่อ อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ อย่างเช่นว่าคุณอาจจะเลือกไปทางนี้ แต่เขาน่ะคิดไปอีกทางนึง คือไปทางนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นความขัดแย้งที่สะสมกันมานานนะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็มีใจให้คุณค่ะ แล้วก็ รักคุณนะ ยังไม่ถึงกับว่าตัดจบคุณไปใน ใน ในใจของเขานะ ยังคงมีคุณอยู่นะคะ และเขาก็รู้สึกว่าเขายังคงมีความคิด ความเพ้อฝัน จินตนาการถึงคุณ เขาก็ยังคงมีคุณอยู่ในใจนะ บางครั้งบางทีเขาก็เหมือนฟุ้งเฟ้อไปว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ คุณเป็นยังไงบ้าง ยังคงมีความรู้สึกห่วงใยให้กับคุณอยู่นะ และบางครั้งบางทีเนี่ย เขามีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเขา อย่างเช่นว่าเขาประสบความสำเร็จอะไรมา อย่างเช่น อาจจะได้โยกย้ายที่อยู่ ได้งานใหม่ มีไอเดียดีๆเกิดขึ้นจนทำให้เขาประสบความสำเร็จ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะกลับมาเล่าให้คุณฟังได้อีกแล้วนะ ได้แต่เก็บเงียบ ได้แต่เก็บความรู้สึกนี้ไว้กับตัวเอง ได้แต่นอนฝัง นอนคิด นอนจินตนาการว่า เขาจะคุยกับคุณยังไง ถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ คนคนนี้เนี่ยยังมีความรู้สึกว่า เขาอาจจะตัดสินใจบางอย่างผิดไปในวันนั้นด้วยนะคะ เขามีความรู้สึกผิดอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ผิดเลย แล้วไอ้การที่เขารู้สึกว่าเขายังปล่อยคุณออกจากหัวสมองเขาไม่ได้ เขาก็ยังคงคิดวนเวียนไปมา ยังตามส่องดูโซเชียลของคุณด้วยนะ ไพ่ใบนี้ก็คือบอกว่าเขาก็ยังคงส่องชีวิตคุณ ดูชีวิตของคุณ อยู่ในแบบระยะไกลๆจากช่องทางที่เขาพอที่จะส่องแล้วก็สืบได้อย่างเงียบๆนะคะ คนคนนี้ยังส่องยังสืบดูชีวิตคุณอยู่ เพราะเขายังรู้สึกว่า เขายังคิดถึงคุณแล้วก็ยังปล่อยคุณออกจากสมองไม่ได้นั่นเองค่ะ และเขาก็ยังทำอะไรมากไม่ได้ เพราะว่า อืม มันมีเหตุแล้วก็ปัจจัยที่ทำให้จำเป็นจะต้องเลิกกันจริงๆอ่ะ เขาเลยได้แต่มุ่งหน้าทำงาน หาเงิน เก็บเงิน ทำเรื่องราวในชีวิตของเขา อะไรเดิมๆที่เขาเคยทำเนี่ย เขาก็ไปทำนะคะ เพื่อที่จะลดความรู้สึกฟุ้งซ่านไปนั่นเอง ก็คือว่า เขาพยายามที่จะทำงาน หาเงิน หาความมั่นคงให้ตัวเอง ก้มหน้าก้มตาทำงานสนใจโฟกัสแต่ตัวเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยทำงานเพื่อที่จะลืมคุณนั่นเองค่ะ ยิ่งทำงานเยอะเท่าไหร่ ไอ้ความคิดที่ว่าเขาจะคิดวนคิดเวียนหาคุณเนี่ย มันจะได้ลดน้อยถอยลงไปบ้าง แต่บอกเลยนะว่าก็ยังคิดอยู่อย่างนี้แหละ ถึงแม้ว่าจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินขนาดไหนเนี่ย ก็ยังคงมีคุณอยู่ในใจไม่เว้นวาย ก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่ดีค่ะ มา และเรามาดูแถวสุดท้ายกันนะคะ ว่าเขาจะมี action อะไรไหม เขาจะทำอะไรหรือเปล่า เขาจะง้อคุณไหม เขาจะติดต่อมาไหม จากหน้าไพ่นี่นะคะ ตัวเขาเองเนี่ย แม่หมอบอกเลยนะว่าเขายังคงมีความเจ็บปวดอยู่ ไม่งั้นเขาจะเยียวยาตัวเองทำไม ไพ่ใบนี้คือ The Star The Star ก็คือว่าใช่ค่ะ เขาอาจจะมีความโดดเด่นในสังคมของเขานะคะ อาจจะเป็นคนสวยหล่อหน้าตาดีในสังคมของเขาด้วย แต่ลึกๆในใจเขานะ ยังต้องเยียวยาบางอย่างทางเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกของเขานะ เขายังคงมีความเจ็บปวดอยู่ลึกๆอยู่ในใจ เขาเลยยังต้องเยียวยาตัวเอง ฟูมฟักตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ เขายังมีความรู้สึกว่าเขายังเจ็บปวด เขายังมีความรู้สึกถึงคุณอยู่นะคะ แต่ take action ของเขาเนี่ย แม่หมอบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครรอการ action หรือว่าการติดต่อกลับมาของเขาเนี่ยอืม ดูท่าทางว่าเขาจะยังไม่ติดต่อกลับมานะคะ เรามาดูกันค่ะว่าทำไมเขาถึงยังไม่ติดต่อกลับมานะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่เก็บตัวมาก เก็บตัวเงียบ อยู่ในโหมดฤาษีจำศีลเลย เพราะว่ามีไพ่ Hermit ขึ้น แล้วก็ยังมีไพ่ของ Queen เหรียญ High Priestess อีกต่างหาก และ The Tower ก็คือยิ่งตอกย้ำกันไปเลยค่ะว่า เขาจะอยู่ในโหมดนิ่ง เงียบ ไม่หือไม่อือ ไม่บอกความรู้สึกให้คุณรู้นะคะ ถ้าเกิดใครก็ตามที่รอดูว่าเขาจะแสดงความเสียใจไหม เขาจะแสดงความรู้สึกอ่อนไหว เศร้าโศกไหม หรือว่าคุณจับตาดูเขาอยู่ห่างๆ ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ แม่หมอบอกเลยนะว่าคนคนนี้ไม่แสดงความรู้สึกใดๆออกไปเลยนะคะ เขาจะเก็บเงียบทุกความรู้สึก ทุกความคิดถึงทุกความรักที่มีให้คุณเลยนะ ไม่ว่าเขาจะรู้สึกเจ็บปวดมากมายแค่ไหน รู้สึกว่าตัวเองเบื่อนอยเซ็งกับชีวิตแค่ไหนที่มันไม่มีคุณเนี่ย เขาก็จะเก็บเงียบ เก็บแบบว่าสนิทปุ๊บไม่ให้คุณรู้เลยทีเดียวเชียวค่ะ แม้ว่าเขายังรู้สึกว่าความรู้สึกรักและคิดถึงคุณยังสั่นสะเทือนหัวใจเขาอยู่นะ แต่คนคนนี้แม่หมอบอกเลยว่าเขาไม่เปิดเผยอะไรเลยนะคะ เขาเงียบจริงๆ เขาเงียบแบบเงียบจนคุณไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่หรือว่าเขายังมีคุณอยู่ในใจไหม คนคนนี้ไม่แสดงออกใดๆทั้งสิ้น คุณจะไม่รู้เลยนะคะว่าเขาคิดอะไรอยู่ แต่จริงๆเขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจค่ะ เขายังไม่ละวางคุณออกจากใจนะ แล้วถึงว่าจะมีใครเข้ามาหาเขานะ พอดูจากหน้าไพ่เนี่ย เขามีทั้งเป็นเดอะสตาร์เด่นดัง เป็นคนที่สวยหล่อ เป็นคนที่จับมีเป็นแบบเป็นที่ต้องการอ่ะ เป็นที่หมายปองของบรรดาหนุ่มๆสาวๆเนี่ย เขาก็ยังคงดูว่าเขาเซ็งๆกับความรักนะคะ เขาจะยังไม่มีความรักใหม่ด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะมีคนที่มาให้ความสนใจเขา มาลุมล้อมเขามากมายแค่ไหนเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าถึงเขาจะมีตัวเลือกมากมายขนาดไหนนะคะ บางคนเนี่ยมีตัวเลือกเยอะมากๆจริงๆ เพราะเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ แต่เขาก็ยังคง อืม มันไม่อินเลยจริงๆ มันไม่หือไม่อือกับใคร มันรู้สึกมันไม่อยากรับความรัก มันยังไม่อยากมีความ รักใหม่ๆ เพราะมันก็ยังรู้สึกว่าเขายังมีอะไรบางอย่างที่ยังติดค้างกับคุณอยู่ในใจที่เขายังไม่สามารถที่จะ ปล่อยออกไปได้นะคะ เออ หลายคนเข้ามาดูเนี่ย อาจจะบอกว่า อ้าวแม่หมอเขาก็ไม่ได้ take action อะไร และทำไมเขายังคง ยังคงคิดถึงเราล่ะ ก็อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ เขามีไพ่สองถ้วย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขายังคงมีความรักความรู้สึกดีๆ ที่ยังคงติดอยู่ในใจเขา และมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะลืมได้ง่ายๆนะ มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน และแม่หมอบอกเลยว่า เขาก็ยังคงอยู่ในสภาวะเก็บเงียบเก็บความรู้สึกยังไม่ได้เปิดใจให้กับใครมากมายนักนะคะ เฮ้ย เขาคนนั้นของคุณก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ อืม ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ให้แม่หมอด้วยนะ แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากดูดวงแบบจุใจเต็มอิ่มกับแม่หมอ แม่หมอก็รับดูดวงส่วนตัวนะคะ อย่าลืมแอดไลน์แอดมาหาแม่หมอได้นะ วันนี้แม่หมอไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย